สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมาดูผลการโปรโมทเว็บไซต์นะครับว่าจะได้เท่าไหร่ การโปรโมทเว็บไซต์ในคราวที่แล้ว ผมได้ ยี่สิบเอ็ด คนที่คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ ตอนนั้นผมไม่ได้เขียนข้อมูล ให้เร้าใจนะครับ แล้วก็เพศผมก็กำหนดให้ผู้ชายดูได้อย่างเดียว ผลการโปรโมทเว็บไซต์ในครั้งนั้นได้ ยี่สิบเอ็ด คนที่เข้าสู่เว็บไซต์ แล้วก็มีการถูกใจเข้ามา ห้า คน ห้า คนนี้ก็อยู่ในโฆษณาหนึ่งคน แล้วก็นอกโฆษณา คือหมายความว่าคลิกเข้าเว็บไซต์แล้วไปคลิกถูกใจกันที่เว็บไซต์นั้นอีกสี่คน ก็รวมแล้วก็เป็นห้าคนนะครับ โปรโมทเว็บไซต์ผมโปรโมทเป็นรูปภาพครับ ที่พูดถึงนี่คือโปรโมทด้วยการใช้รูปภาพนะครับ แต่คราวนี้ผมได้เปลี่ยนคำเขียนโดยมีคำว่าฟรีเข้าไป เพราะของผมทำฟรี ก็ใส่ความจริงว่าฟรี แล้วก็กำหนดเพศคือไม่ได้กำหนดคือให้ดูได้ทุกเพศนั่นเอง เราจะมาดูผลลัพธ์กันว่าเป็นอย่างไรครับ คลิกหน้าหลักครับ จากนั้นทางขวามือ จากนั้นทางขวามือครับ ก็จะมีผลลัพธ์ถาวรตรงนี้ครับ คลิกดูครับ มีผลลัพธ์ของวันนี้ ผลลัพธ์ของเมื่อวานนี้ แล้วก็มีผลลัพธ์ถาวร อันนี้เป็นผลลัพธ์ถาวรครับ เราจะคลิก อันนี้คือการโปรโมทเว็บไซต์ repair mcu blogspot dot com คลิกครับ หลังจากคลิกเข้ามาแล้วก็มาดูผลลัพธ์เลยครับ ผลลัพธ์สำหรับโฆษณาจำนวนคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ แคมเปญการโปรโมท repair mcu blogspot dot com ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันสิบหก ไม่ได้นำส่งอยู่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันสิบหก ถึง สิบแปด เมษายน สองพันสิบหก เป็นเวลา หนึ่ง วันนะครับ งบประมาณต่อวัน สามสิบ บาท จำนวนบุคคลที่เข้าถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง คน จำนวนคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ แปดสิบห้า คน ต้นทุนต่อการคลิกเว็บไซต์ สามสิบห้า สตางค์ ต่อ หนึ่ง คลิกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการคลิกที่ถูกมากและคุ้มค่าเงินที่สุด ยอดรวมที่ใช้จ่ายไปก็คือ ยี่สิบเก้าบาท เก้าสิบห้า สตางค์ครับ คลิกคำว่าเพศครับ ผู้หญิงนะครับเข้าถึง สองร้อยเก้าสิบสอง คน ผู้หญิงคลิกเว็บไซต์ เจ็ด คนนะครับ แล้วก็ต้นทุนต่อการคลิกก็คือ เจ็ดสิบหก สตางค์ ผู้ชาย หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า คนที่เข้าถึง คลิกเว็บไซต์ เจ็ดสิบเจ็ด คน ต้นทุนต่อการคลิก สามสิบสอง สตางค์ ไม่ทราบเพศ เข้าถึง หนึ่ง คน แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ทันทีเลยครับ คนนี้คนเดียวก็คลิกเลย หนึ่ง คน ต้นทุนต่อการคลิกสังเกตดูจะเป็น หนึ่ง สตางค์เท่านั้นเองครับ นั่นหมายความว่าเขาจะคิดเงินตรง ถ้าคนเข้าถึง น้อย การคลิกมาก คนเข้าถึงน้อย แต่การคลิกเข้าสู่เว็บไซต์มาก ต้นทุนต่อการคลิกหนึ่งคลิกนั้นก็จะถูกลงอย่างมากเลยนะครับ อันนี้ มันมีความสัมพันธ์กัน ส่วนอันนี้ผู้หญิงนะครับเข้าถึงตั้ง สองร้อยเก้าสิบสอง คน แต่คลิกเว็บไซต์แค่ เจ็ด คนเอง ทำให้ต้นทุนการคลิก สูงขึ้นเป็น เจ็ดสิบหก สตางค์ ส่วนผู้ชายนะครับเข้าถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า คน การคลิกก็ได้มากครับ คือคลิกเข้าเว็บไซต์ เจ็ดสิบเจ็ด คน ดังนั้นต้นทุนการคลิกของผู้ชายก็ต่อครั้งก็ถูกลงมาเป็น สามสิบสอง สตางค์ครับ ถูกกว่า เจ็ดสิบหก สตางค์นะครับ ซึ่งมันของผู้หญิง ของผู้หญิงจะแพงกว่าครับ นั่นหมายความว่าการเข้าถึง การเข้าถึงนะครับ การเข้าถึงนะครับ กับการคลิกเว็บไซต์นะครับ มีความสัมพันธ์ต่อเงินนะครับ ต่อเงินที่เราจะต้องเสียไปนะครับ เรียกว่าต้นทุนต่อการคลิกเว็บไซต์นั่นเองครับ ทีนี้ก็คลิกอายุครับ อายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปีนะครับ เข้าถึง สามร้อยสิบสาม คน คลิกเว็บไซต์ สิบ คน ต้นทุนต่อการคลิก สี่สิบสาม สตางค์นะครับ อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปี เข้าถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ สาม คน ต้นทุนต่อการคลิก หกสิบสอง สตางค์ สามสิบห้า อายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปี เข้าถึงแล้ว แปดร้อยแปดสิบเอ็ด คน คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ สิบสอง คน ต้นทุนต่อการคลิก ยี่สิบสอง สตางค์ อายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ ปี เข้าถึง สามร้อยสี่สิบแปด คน คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ สิบหก คน ต้นทุนต่อการคลิก สามสิบเก้า สตางค์ อายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบสี่ ปี เข้าถึง ห้าร้อยสี่สิบสอง คน คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ สามสิบห้า คน ต้นทุนต่อการคลิกเว็บไซต์ สามสิบ สตางค์ อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ไฟแรงนะครับ เข้าถึง สามร้อยสอง คน คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ เก้า คน ต้นทุนต่อการคลิก สี่สิบเก้า สตางค์ สังเกตดูนะครับ คราวนี้ผู้ที่คลิกเข้าสู่เว็บไซต์มากที่สุด คือช่วงอายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบสี่ ปีครับ ห้าสิบห้าถึงหกสิบสี่ ปีนี่เข้าสู่เว็บไซต์เยอะที่สุด สามสิบห้า คน ในตอนที่ผมได้เข้าสู่เว็บไซต์ ยี่สิบเอ็ด คนนั้น ช่วงวัยที่เข้าถึงมากที่สุดก็คือ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปี แต่ครั้งนี้กลายเป็นอายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบสี่ ปี ที่คลิกเว็บไซต์มากที่สุด ส่วนต้นทุนต่อการคลิกที่ต่ำที่สุดนะครับ ก็คือ ยี่สิบสอง สตางค์ นั่นก็คือช่วงอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปี มีต้นทุนการคลิกที่ถูกที่สุดครับ ยี่สิบสอง สตางค์ หมายถึงเข้าถึงน้อยแต่คลิกเข้าสู่เว็บไซต์เยอะครับ ต้นทุนเงินที่เราจะต้องจ่ายไปนั้นก็จะต่ำลง การวางนะครับ คลิกการวางนะครับ การวางนะครับ ฟีดข่าวบนเดสก์ท็อป ฟีดข่าวบนเดสก์ท็อปมีคนเข้าถึง ยี่สิบหก คน การคลิกเข้าเว็บไซต์ไม่มี ต้นทุนต่อการคลิกเดสก์ท็อปไม่มีครับ ฟีดข่าวในมือถือเข้าถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คน จำนวนการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ แปดสิบห้า คน ฟีดข่าวในมือถือมีต้นทุนต่อการคลิกเว็บไซต์ สามสิบห้า สตางค์ ซึ่งซึ่งถือว่าถูกมากนะครับ ตามหลักคลิกหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นบาทกว่าหรือสองบาทเลยนะครับ หรือสามบาทเลยนะครับ อันนี้แค่ สามสิบห้า สตางค์แสดงว่าสุดยอดครับ ถูกคุ้มค่าคุ้มราคาครับ สำหรับผลก็ผลการโปรโมทเว็บไซต์หลังจากที่เราเปลี่ยนคำเขียนให้มีฟรี แล้วก็ให้ดูได้ทุกเพศ ก็ได้จำนวนคลิกจาก ยี่สิบเอ็ด คนเป็น แปดสิบห้า คน ดังนั้นการเขียนคำเขียนถ้าเขียนให้ถูกจุด และเลือกเพศทุกเพศ หรือเลือกเพศที่ดูเกี่ยวกับเว็บไซต์เรา โดยใช้ภาพเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนภาพ ก็ได้ผลการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์เป็น แปดสิบห้า คนทันที ดังนั้นการเขียนและการจัดการการโฆษณา ถ้าจัดการดีก็จะมีคนคลิกเข้าสู่เว็บไซต์มากนะ สำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ